เธอแย่งสามีฉัน แต่กลับมาบอกว่ามีความรู้สึกดีๆ
ไม่จริง ถ้าฉันทำผิดฉันก็ควรที่จะรู้สึกผิดสิ แต่นี่มันมีแต่ความรู้สึกดีๆภาพที่ฉันเห็นมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ
เธอมาที่นี่ทำไมฮะอิงฟ้า
ฉันมีเรื่องจะมาถามลุงผาเรียม
ลุงผาเลี้ยงไม่อยู่ เขากลับลำปางไปขายที่เพื่อเอาเงินมาคืนเธอ
ถ้างั้นฉันขอเจอคุณผาหลวงหน่อยได้ไหม
นี่โอ๊ย เธอยังกล้ามาเจอสามีฉันอีกเหรอ
ฉันมีเรื่องจำเป็นจริงๆ
ผาหลวงเขาต้องการจะพัก เขาไม่อยากเจอเธอ นี่เธอต้องการอะไรฮะอิงฟ้า
ฉันเห็นภาพ เห็นภาพฉันกับผาหลวงอยู่ด้วยกัน เราทำอะไรด้วยกันหลายอย่าง แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมอย่างที่คุณบอก มันมีแต่ความรู้สึกดีๆแล้วก็บริสุทธิ์ใจ ฉันถามคุณจริงๆเลยนะ คุณโกหกฉันหรือเปล่า เรื่องที่ฉันเป็นชู้กับผาหลวง
นี่เธอบ้าไปแล้วอิงฟ้า คนทำผิดอะ มักจะไม่รู้หรอกนะว่าตัวเองทำผิด เธอแย่งสามีฉัน แต่กลับมาบอกว่ามีความรู้สึกดีๆ
ไม่จริง ถ้าฉันทำผิดฉันก็ควรที่จะรู้สึกผิดสิ แต่นี่มันมีแต่ความรู้สึกดีๆภาพที่ฉันเห็นมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ
นี่พอได้แล้วนะ ฉันไม่ต้องการจะฟังเธอพูดอีก เธอมันเพ้อเจ้อ แล้วก็คิดไปเห็นว่าเห็นภาพอ่ะ เธอก็พูดเป็นตุเป็นตะ ถ้าผาหลวงฟังที่เธอได้พูดอ่ะ เขาก็ต้องคิดเหมือนฉัน ว่าเธอคิดไปเองทั้งนั้น
สำหรับการผ่าตัดตาของคุณผาหลวง หมอรู้สึกพอใจกับผลการผ่าตัดมาก คนไข้น่าจะกลับมามองเห็นได้อย่างชัดเจนในวันพรุ่งนี้แหละครับ
พรุ่งนี้
ฉันมองที่ขอบฟ้า รอเวลาที่เธอจะมาแม้จะได้เจอ แค่เพียงแสงรำไรแค่เพียงไกลๆแม้ว่าจะต้อง ดับแสงของตัวเอง แลกได้ทุกๆอย่าง